ครับนี่คือเครื่องปั่นอาหารอเนกประสงค์ที่ผมไปเช็คบน Shopee นะครับ ราคาปัจจุบัน สองร้อยเก้า บาทนะครับ ก็แสดงว่าผมประมูลได้ต่ำกว่าราคาที่เขาขายนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับ สวัสดีครับ เจอกันกับ Aomsin for Fun and Variety นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการ ซื้อประมูลสินค้าบน เว็บไซต์ chilindo นะเว็บ chilindo นะเว็บประมูลสินค้าชิลินโดที่เริ่มต้นที่หนึ่งบาทนะเนาะนี่กล่องนี้นะครับนะ คือเป็นการรีวิวเพื่อแบ่งปันประสบการณ์นะครับ เป็นการรีวิวเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ในการ เลือกซื้อเลือกใช้สินค้านะครับจากร้านค้าต่างๆ เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ประมูลเอ่อไม่ได้โปรโมทให้เขาแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ที่นำเสนอวิดีโอนี้คลิปนี้เพื่อจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกซื้อเลือกหาสินค้าต่างๆนะครับผม อย่างที่บอกไว้นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการ ประมูลสินค้าบนเว็บ chilindo อย่างไรให้ได้ราคาถูกนะครับ อันนี้เป็นกล่อง กล่องล่าสุดนะครับที่ผม ที่ผมแกะกล่องไปเนาะก่อนหน้านี้นะครับ มีสินค้าอยู่สามตัว มีตัว ตัวพัดลม นะครับ ตัวพัดลม ยู เอส บี นะครับที่เสียบกับคอมพิวเตอร์เนาะ แล้วก็ ที่ชาร์จแบบไร้สาย อันนั้นเป็นของแถมนะครับ เป็นของแถม ได้ของมาไม่ครบด้วย และตัวนี้นะครับนะที่จะนำเสนอคือตัวนี้นะครับ ที่จะเอามาคุย เพราะว่า ผมประมูลมาได้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับนะบวกกับค่าดำเนินการแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท วิธีการที่จะ ประมูลยังไงให้ได้ราคาต่ำกว่ากว่าราคาท้องตลาดนะครับ คือนะครับ เราเข้าเว็บ chilindo ไปนะครับ เราก็จะเห็น ตัวสินค้าที่เราถูกใจนะครับ อย่าเพิ่งประมูลนะครับ ถ้าเราเจอสินค้าที่ถูกใจแล้วอย่าเพิ่งประมูลนะครับนะ ให้ออกจากเว็บ chilindo ก่อนนะ แล้วก็ ไปดู นะครับ ไปดูใน ร้านค้าออนไลน์นะครับ ไปดูในร้านค้าออนไลน์ก่อนว่า ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada นะครับ ว่าราคาที่เขาขายเขาขายแบบขายปลีกกันอะราคาเท่าไหร่ นะ ไอ้เท่าไอ้เจ้าเนี่ยนะครับ เครื่องปั่นอาหารอเนกประสงค์นะครับนะ ยี่ห้อเดียวกันนี่แหละนะครับ ตรงที่ <laughs> ตรงนี้ไม่มียี่ห้อนะครับนะ ตรงนี้ไม่มียี่ห้อนะ ยี่ห้อมันอยู่ตรงนี้ <laughs> อยู่ตรงกล่องนะครับนะ อยู่ตรงกล่องนะครับ ยี่ห้อนี้แหละ ไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกไหม Recution นะครับ <laughs> Recution Recution นะครับ Multifunction Multifunctional Electro Electric Cooking Machine เครื่องปั่นอาหารอเนกประสงค์นั่นแหละนะแบรนด์เขาจะติดอยู่ตรงกล่องอย่างเดียวนะครับ แต่บนบนสินค้าเนี่ยนะครับ บนเครื่องปั่นอาหารเนี่ย ไม่มีแบรนด์นะครับนะ มันก็จะมีหลายแบรนด์นะครับ ที่ขายบนร้านค้าออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada นะครับ แต่แบรนด์เนี้ยนะครับ มีอยู่ในเฉพาะ Shopee อย่างเดียวนะครับนะมีอยู่ในเฉพาะ Shopee อย่างเดียว ที่เห็นเป็นกล่องแบบนี้นะนะครับ ราคา สองร้อยเก้า บาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมส่งนะ ถ้าเขาฟรีส่งก็โอเคอยู่นะ สองร้อยเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะภาพให้ดูแล้วกันนะครับส่วนบน Lazada ที่มาเป็นหัวโล้นๆแบบนี้ไม่มียี่ห้อไม่มีแบรนด์นะครับ ก็ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทขึ้นนะครับ คือเขาไม่มีแบรนด์กำกับตรงตรงสินค้านะครับนะ แบรนด์เขาจะมีกำกับอยู่ตรงนี้นะครับ ยี่ห้อเขาเป็นสินค้าผลิตในประเทศจีนนะครับนะ น่าจะมาแพ็คที่ประเทศไทยนะครับนะเพราะว่ามีมีคู่มือเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ สินค้าตัวนี้น่าจะเป็นแบรนด์ไทยแหละ แต่ผลิตที่ประเทศจีนนะครับผู้ผู้จำหน่ายก็คงจะจะมาแพ็คกล่องเอาเองทีหลังนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ วิธีการในการประมูลสินค้ายังไงให้ได้ราคาต่ำกว่าราคาขายท้องตลาด ต่ำกว่าราคาปลีกว่างั้นเถอะนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทที่ผมประมูลได้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทราคาขายตามเว็บไซต์ จริงๆแล้วเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada เนี่ยนะครับ ราคาเขาก็ถูกอยู่แล้วนะนะครับ ถ้าไปซื้อตามร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือร้านทั่วไปนะครับนะ ก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ค่าขนส่งอะเนาะเขาจะบวกเข้าไปเพิ่มอีก สิบ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท ห้าสิบ บาทแล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเราจะประมูลนะครับ ถ้าใครประมูลแข่งกันแล้วมันสูงกว่ากว่าราคา <laughs> ราคาที่เขาขายบน Shopee บน Lazada แล้ว แนะนำเลยนะครับ ข้ามการประมูลนั้นไปแล้วไปประมูลใหม่นะครับนะ ถ้าคุณอยากซื้อในราคานั้นนะครับ ไปซื้อที่ Lazada เลยไม่ต้องไปแข่งนะครับ ไม่ต้องไปแข่งประมูลนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านที่ที่ชอบการประมูลบน chilindo นะครับนะเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ประมูลสินค้าชิลินโดมาใช้นะครับ อ่าหนึ่งละเป็นสินค้า ค่อนข้างจะ สบายกระเป๋าเรานะครับแต่บางตัวก็ เป็นบางตัวนะครับบางตัวก็ใช้ได้นานบางตัวก็ใช้ได้รอบสองรอบก็พัง <laughs> นะครับแล้วแต่แล้วแต่ สินค้าบางอย่างนะครับ สินค้าบางอย่างเนี่ย ตัวเดียวกันนะครับสินค้าประเภทเดียวกันชนิดเดียวกันยี่ห้อเดียวกันแบรนด์เดียวกันนะครับ มาถึงมือเราบางครั้ง ยัง <laughs> ยังคุณภาพต่างกันเลยนะครับบางตัวมาแบตเสื่อมบางตัวมาชาร์จไม่เข้าอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งแหละข้อดีคือมันถูกสอง นะครับมันมันใช้ง่ายเวลามันเสียไม่เสียดายนะครับ แต่ถ้าคุณอยากใช้ของดีๆทนๆก็ซื้อแบรนด์ที่มัน ที่มันน่าเชื่อถือมีใบรับประกันหรือไม่ก็ มัน สบายใจเราด้วยนะครับแล้วก็ใช้ได้นานนะครับแต่ถ้าประเภทแบบนี้นะครับ ก็ต้องทำใจด้วยนะครับผม โอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักช็อปทั้งหลายนะครับที่จะ ช็อปสินค้า ย้ำอีกทีเครื่องนี้ ราคาคือเขาขายใน ในเว็บไซต์นะครับสองร้อยเก้าบาทนะครับ เริ่มต้นที่สองร้อยเก้าบาท แล้วก็แล้วแต่ร้านนะครับแต่ผมประมูลมาได้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทครับ โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วถ้า ชอบมากๆฝากกด Subscribe กดติดตาม Aomsin for Fun and Variety ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ